สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Review smart phone นะครับ Android 6.0 ตัวใหม่จาก Doogee นะครับผมเป็นรุ่น Doogee Y300 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ หรือเรื่องของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ ครับเขาจะแพ็ครวมมาอยู่ในนี้หมดเลย ครับเปิดออกมาก็จะเจอ ที่ชาร์จ ไมโคร USB ครับสายไมโคร USB แล้วก็นี่จะเป็นหูฟังนะครับ ในนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิมแล้วก็ถาดซิมถาดนาโนนะครับสำหรับใส่นาโนซิม แล้วตรงนี้จะเป็น อะแดปเตอร์นะครับผมก็เป็นแบบเรียบๆทั่วไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็อันนี้จะมีเขาจะแถมเป็นฟิล์มกันรอยมาให้ กับ เป็น hard case นะครับเป็นเคสแข็ง แบบนี้นะครับแต่ก็ยืดหยุ่นได้ดีอยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องกันนิดนึงครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับถือว่าสเปคแรงแล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยครับตัว body จะเป็น โลหะนะครับ ทำมาได้แบบพรีเมียมมากแกะฝาหลังไม่ได้นะครับด้านหลังจะเป็นกระจก 2.5 นะครับ 2.5D ด้านหน้าก็เหมือนกันเป็นกระจกเหมือนกันนะครับ ขอบด้านข้างตรงนี้ครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านบนเป็น พอร์ตใส่ หูฟัง 3.5 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถาดใส่ซิมแล้วก็ตัวนี้ก็จะรองรับ micro SD card ด้วยซึ่งตัว เครื่องก็จะมีแถม SD card 32 กิกมาให้ด้วย นี่ครับด้านล่างจะเป็นลำโพงนะครับแล้วก็ไมค์กับ พอร์ต ชาร์จนะครับผม อันนี้ครับกล้องด้านหน้านะครับด้านหน้านี่เขาบอกว่าความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลเลยแล้วก็ด้านหลังครับกล้องหลังจะความละเอียดจะอยู่ที่13ล้านนะครับ นี่ครับก็ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับ อารมณ์มันจะแบบ คล้ายๆตัว Doogee DG 900ครับแต่จอจะเล็กกว่า แต่วัสดุถือว่าดีกว่าครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงด้านสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะมาเป็น CPU 6 MTK 66735 นะครับ จะเป็น Quad Core แล้วก็รองรับ 2 ซิมนะครับผม แรมได้มา2 กิกนะครับ ส่วนตัว ROM นี่ ในกล่องก็จะเขียนว่า 64 กิก แต่ว่าความจริงแล้วไอความจำเครื่องนี้จะอยู่ที่ 32 แล้วก็เขาจะแถม SD card มาให้อีก 32 เป็น 64 กิก ซึ่งจากที่ผมศึกษามาในตัว Android 6.0 จะสามารถ ใช้ เขาจะมีฟังก์ชันที่ทำให้ micro SD card นี่เป็นความจำภายในได้ ถ้ายังไงตรงนี้ถ้ามันทำได้จริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิป ให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องการใช้งานกันบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ หน้าจอก็โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้เลย แบตเตอรี่จะอยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน 6.0 นะครับ แล้วก็ด้านความจำเครื่องนะครับ เนี่ยครับ นี่จะเป็น ROM 32 กิก ก็จะใส่ SD card ให้ในตัวเครื่องเลยอีก 32 กิก ครับในส่วนของแรม นี่ครับ ก็เป็นแรม2 กิกนะครับผม ก็ถือว่าทำงานได้เร็วเลยทีเดียวตัวนี้ มาดูตรงนี้ครับ เขาจะมีฟังก์ชัน Screen Record มา ก็คือการ บันทึก หน้าจอมาให้เลยนะครับ ที่ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่ม ก็ตรงนี้ก็จะมีที่เพิ่มมา ครับ แต่ตัวนี้ไม่สามารถสแกนนิ้วได้นะครับ น่าเสียดายนิดหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานบ้างครับ ผมยังไม่ได้โหลด YouTube ไว้ เดี๋ยว ลองดูในเบราว์เซอร์ก็แล้วกัน นี่ครับ ก็ตัวนี้จะมี 3 สีนะครับผม จะมีสีทอง สีเงิน แล้วก็สีดำนะครับ แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าสีทองกับ สีดำมันจะค่อนข้างจะสวยเลย ลองมาดู การเล่นวิดีโอกันนิดหนึ่งครับ เทสเป็นนี้ดีกว่า นี่ครับ ตรงนี้ผมจะปรับความละเอียดไม่ได้นะ เพราะผมไม่ได้ดูบนแอป แต่ว่าก็จากที่ดูนี่ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ความคมชัดใช้ได้เลย ลำโพงก็เนี่ยครับก็ใช้ได้เลยเสียงดังโอเค นะครับก็โอเคเลยนะครับผมการใช้งานก็ลื่นไหลดีครับมาดูเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่าที่เราบอกว่าเป็นกล้อง13ล้านกับกล้อง8ล้าน นี่ครับกล้องด้านหลัง ผมลองถ่ายภาพให้ดู นี่ครับก็ โฟกัสเร็วก็จับภาพได้ไวเหมือนกันนะครับ ครับ กีมือสั่นขออีกที นี่ครับ ดูผ่านกล้องจะมัวๆนิดนึงนะ โอเคครับก็อาจจะไม่ถึงกับ13ล้านนะแต่ก็ถือว่าความชัดก็ยังใช้ได้ ครับผมมาดูด้านกล้องหน้ากล้องหน้านี่ ตามสเปคจะบอกว่าเป็นกล้อง8ล้านนะครับ นี่ครับกล้องด้านหน้า ก็โอเคเลยครับผมใช้ในระดับการเซลฟี่ได้ถือว่าโอเคเลย นะครับนี่ครับตัวกล้องก็ได้ทำได้ดีเหมือนกัน ครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะมาทดสอบการเล่นเกมหนักๆให้ดูในวิดีโอหน้านะครับ ยังไงวันนี้ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ